กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงไลฟ์สไตล์สบายๆกับอาจารย์อุทิศครับในช่วงของ How to เฮงครับอาจารย์อุทิศอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
นะไลฟ์สไตล์สบายๆเบาๆวันนี้อาจารย์เราคุยเรื่องอะไรดี
วันนี้เป็นช่วงวันเด็กนะครับอาจารย์ช่วงวันเด็กเราก็อาจจะ
วันเด็กอะเรา
คุยกันเรื่องเด็กๆผมว่าครับ
เห็นไหมอาจารย์ผมผูกหูกระต่ายมาอาจารย์เพราะว่าผม
<laughs> นั่นนะครับอาจารย์
ต้องทำตัวเด็กๆหน่อย
ครับเพราะว่ายังไงก็บางทีการเป็นเด็กไม่รู้เดียงสาหรือไร้เดียงสานี่ดีนะครับ
ครับไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ
เพราะว่า ครับไม่ต้องคิดอะไรมากอาจารย์ครับ
ไม่ต้อง คือตอนเด็กๆเราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นผู้ใหญ่แต่ตอนเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเรากลับรู้สึกว่าเราอยากเป็นเด็ก
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับอาจารย์ครับก็เพราะฉะนั้นก็สอดรับกับเรียกว่าสถานการณ์ปัจจุบันพอดีนะครับอาจารย์ครับก็คิดว่าเราก็คิดว่าวันที่13คือวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าก็ทำอะไรกันแบบเด็กๆแล้วกันนะครับอาจารย์ครับสนุกสนุกครับ
ครับ สบายๆออกกำลังกาย
ครับ
ออกกำลังกาย
ครับเพราะว่าตอนนี้คือ
ครับ
โลกทุกวันนี้เปลี่ยนเร็วนะครับทีนี้ผมเลยคิดว่าครับคือวันนี้ผมอยากจะคุยอยู่สัก2เรื่องคือผมดูตัวสไลด์เลยนะครับอาจารย์ครับครับพอดีมีหนังสือ2เล่มที่
ครับ ครับเร็วมากอาจารย์ ครับ อำนาจและเงินตรานะ
ครับ ครับเป็นเรื่องทฤษฎีอำนาจและเงินตรา
ครับโอเค
ครับ ครับพอดีผมว่าเรื่องนี้เป็นหัวข้อหลักใหญ่ใจความสำคัญเลย
ครับ
แล้วก็ผมมีกรณีศึกษาจากหลายๆประเทศเกี่ยวกับความเฮงนะครับ
ครับ
ที่ผมจะคุยเท่าที่เวลามีก็คือเราจะมีกรณีศึกษาของสิงคโปร์อิสราเอลจีนอินเดีย
ครับ
แล้วอย่างเกาหลีใต้ว่าเขาพัฒนาประเทศเขายังไงโดยที่อำนาจและเงินตราเนี่ยเขาเป็นไปอย่างสมดุลและก็ลงตัว
ครับ
โดยที่ไม่เกิดความขัดแย้งกัน
ครับ
แล้วก็อยู่กันได้นะครับ
ครับ
ครับทีนี้เรามาดูนะครับอาจารย์แต่ก่อนเราจะไปสู่ช่วงนั้นเนี่ยผมอยากจะแนะนำหนังสือเล่มแรกเล่มนี้ครับเป็นหนังสือโลกเปลี่ยนไทยปรับเรียกว่าหลุดจากกับดักพ้นจากชาติที่ล้มเหลวนะครับเป็นหนังสือที่ดีครับของดร.สุวิทย์เมสินทรีย์ท่านเขียนไว้นะครับ
อืม ครับ โอเค ครับ
ท่านจะวิเคราะห์เมืองไทยนะครับวิเคราะห์ดีมากเลยครับตั้งแต่
ครับ
สมัยรัตนโกสินทร์ต้นๆนะครับเรื่อยมาจนถึงเรื่องของ ประชาธิปไตยรวมถึงมองเรื่องขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็การเตรียมคนไทยสู่โลกที่เป็นหนึ่งเดียว
ครับ
ผมว่าหนังสือเล่มนี้ดีอยากจะเหมาะกับสถานการณ์ยามนี้จริงๆครับเพราะว่าในเมื่อเราต้องการจะปฏิรูปนะครับและเราต้องการที่จะล้างในเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันอะไรพวกนี้ผมว่าหนังสือเล่มนี้จะทำให้เรามองเห็นภาพว่า
ครับ อืม ครับ ครับ กว้างขึ้น
ขับกว้างขึ้นนะครับแต่เล่มหนึ่งที่ผมว่าก็ดีนะครับฮาร์วาร์ดไม่ได้สอนนะครับก็คือหนังสือในเรื่องยังไงผมก็ย้ำเรื่องบุญนะครับอาจารย์ครับเพราะผมก็โดยส่วนตัวผมมองนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยไม่เหมือนอเมริกาหรือไม่เหมือนประเทศอื่นๆเพราะว่าเวลาเศรษฐกิจเราจะตกเนี่ยเราจะตกไม่แรงเหมือนประเทศอื่น
ครับ ครับ
เพราะเรามีเขาเรียกว่ามีสิ่งที่รองรับเรียกว่า soft landing ได้ดีคือบุญ
ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆสัก 3-4 กิจกรรมที่ใครต่อใครทำก็ได้นะครับในวันนี้ก็คือท่านนั่งอยู่กับบ้านนะครับ
ครับ ครับ
ท่านก็สวดมนต์
สวดมนต์
ครับอิติปิโสสวดอะไรที่ท่านชอบก็ได้นะครับไม่
ครับจริงๆจริงๆทุกศาสนานะก็สามารถสวดตามศาสนาของเขาได้
ครับ ครับถูกต้อง ครับครับสวดตามที่ชอบสวดตามที่เชื่อแล้วก็สวดตามที่คิดว่าใช่นะครับสวดเสร็จแล้วนะครับอาจารย์ครับก็แผ่เมตตา
ครับ โอเค ครับ
นะครับแผ่เมตตานี่คือกิจกรรมที่2นะครับ
ครับ
พอผ่านกระบวนการแผ่เมตตาเสร็จกระบวนการที่3ก็คือให้สงบจิตนิ่งๆนะครับ
ครับ
อยู่นิ่งๆไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่ต้องขออะไรทั้งสิ้นนะครับให้อยู่นิ่งกำหนดลมหายใจตัวเองอย่างเดียว
ครับ ครับ
ผมว่าคนเราที่อยู่นิ่งมีสตินะครับตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยตัวเองก็ได้บุญด้วย
ครับ อืม
พระภูมิเจ้าที่หรือว่าสัตว์หรือว่าสิ่งแวดล้อมอะไรอยู่รอบตัวก็ได้บุญสังคมประเทศชาติก็ได้บุญนี่เขาเรียกว่าเป็นการสงบจิตภาวนาแล้วก็ไปสู่กระบวนการที่4กระบวนการสุดท้ายนะครับอาจารย์ก็คือกระบวนการที่เราเรียกว่ากรวดน้ำ
ครับ ครับ อืม ครับ อ่า
ครับกรวดน้ำครับว่า
กรวดน้ำก็คือแผ่
ครับ
ส่วนกุศลอ่ะ
ถูกต้องครับอาจารย์ซึ่งกระบวนการนี้สามารถจบลงได้ตั้งแต่นาทีหนึ่ง
ครับ ครับ
3 นาที
ครับ
5 นาทีไปจนถึงเป็นชั่วโมง
ครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดคิดว่าเบื่อที่จะสวดตัวเองคนเดียวก็ไปในที่ที่เขามีกิจกรรม
ครับ
ซึ่งทำในเรื่องนี้ซึ่งผมว่า ผมสังเกตดูนะครับว่าอย่างประเทศอิสราเอลที่เขาเจอกรณีศึกษาแบบโอ้โห16
อืม
ชาติรุมถล่มเขานะเขาอยู่กันได้ด้วยพลังของ4กิจกรรมประมาณนี้
ครับ ครับ
แต่เขาอาจจะไม่ได้มีกรวดน้ำเหมือนเรานะครับคงจะเหลือสักประมาณสัก3กิจกรรมหลักๆนะครับก็คือสวดมนต์สงบจิตนิ่งนะครับแล้วก็แผ่เมตตาผมเท่าที่ดูผมศึกษาคำสอนทุกศาสนานี่จะเหมือนกันหมดเลย
อืม ครับ ครับ คล้ายๆหมดจริงๆคล้ายๆหมดก็คือสอนให้คนเป็นดีให้เป็นคนดีแล้วก็
ครับ จะ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับอาจารย์
ศาสนาพุทธมีการสวดศาสนาทุกศาสนาก็เขาก็จะมีการสวดมนต์เหมือนกันเหมือนกัน
ครับ ครับ อย่างวันนี้ก็ไปที่วัดบางกุดีทองมาก็ไปดูเขามีการไหว้ขอเงินจากพระพรหมกันก็ไปดูนะครับก็ไปนั่งสวดไปอะไรดูก็ดีครับผมดูนะครับแล้วก็ยังมีวัดอื่นๆก็จัดกิจกรรมอะไรดีๆอย่างเงี้ยเยอะ
อ๋อ ครับ ครับ เยอะฮะเยอะ
นะครับเราก็ไปดูเพราะว่าผมว่าในปี 2557 อย่างที่ผมบอกอาจารย์นะครับว่านี่เรียนด้วยความเคารพกันเลยว่าถ้าตามหลักวิชาการแล้วเนี่ยดวงเมืองไม่ดีเมื่อดวงเมืองไม่ดีก็พยายามทำกิจกรรมพวกนี้นะครับนี่
ครับ ครับ ครับเมื่อเช้าผมก็ไปวัด
ครับ
ผมไปที่พระรามสองวัดพระที่ชื่อว่าวัดเรา
ครับ ครับครับ
เชิญครับอาจารย์
ครับทีนี้ก็เลยอยากจะพูดถึงว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดตั้งแต่อดีตปัจจุบันจนถึงอนาคตนี่มันเป็นเรื่องการแข่งแย่งช่วงชิงอำนาจแล้วก็เงินตรานะครับมี 2อย่างนะครับ
อำนาจอืมครับ ครับ
ตัวนี้อำนาจก็คือเพื่อตนและพวกนะครับเงินตราก็คือเพื่อตนและพวก
ครับ เหมือนกันเลย
นี่คือสิ่งที่มีอยู่และเป็นนะครับแต่ถ้าจะถามผมนะครับว่าถ้าเราจะแก้ไขนะครับสิ่งที่ผมมองว่าในภาพรวมระดับมหภาคนะครับเราดูเรื่องนโยบายแผนโครงการวิธีการนี่คือภาพรวมนะครับ
ครับ อืม ครับ
แก้ไขนะครับนโยบายแผนโครงการวิธีการนะครับ
อืม
นโยบายนี้เป็นยังไงครับ
ครับ
ก็คือกระจายอำนาจซึ่งเราต้องยอมรับว่ากระบวนการเรื่องรวบอำนาจกระจายอำนาจเนี่ยผมอยากให้มองวิธีที่เจ้าพญายมราชปั้นสุขุมนะครับท่านเป็นบุคคลสำคัญที่อาจารย์เห็นถนนสุขุมวิทนะครับเจ้าพญายมราชนี่เป็นคนที่ริเริ่มเป็นมือขวาของรัชกาลที่5ในการทำประปาไฟฟ้า
ครับ ครับ โอเค
แล้วก็การโยธาธิการทุกอย่าง
ครับ
แล้วเจ้าพญายมราชนี่เป็นคนที่ลงไปจัดการปัญหาที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
โดยที่ท่านจัดการได้สงบและก็ดีด้วยนะครับแล้วก็จัดการความขัดแย้งระหว่างกลุ่มเจ้าเมืองนะครับตระกูลณสงขลากับตระกูลณนครณสงขลานี่คือคลองเมืองสงขลา
ครับ ครับ ครับ
ณนครนี่คือคลองเมืองนครศรีธรรมราชรวมถึงกลุ่มที่เป็นมาลายูนะครับแล้วก็อยู่กันได้โดยที่เรียกว่าอย่างนี้ครับอำนาจและเงินตรา
ครับ ครับ ครับ
จัดการได้ดีจนรัชกาลที่5นี่ชมเชย
อืม
แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญในสมัยรัชกาลที่5ถ้าพูดเรื่องนี้ผมอยากให้ดูนะครับว่าเราไม่ต้องบางทีไม่ต้องไปดูประวัติการจัดการรัฐศาสตร์ที่ไกลตัวเรามากหรอกดูในไทยเราเนี่ย
ครับ ได้
ครับมีตัวอย่างมาแล้วแล้วเราดูต่อไปนะครับอาจารย์ครับแล้วกรณีของดูสไลด์ถัดไปนะครับในเรื่องของแผนนะครับถ้าในเรื่องแผนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แต่ไหนแต่ไรมาก็เหมือนเดิมนะครับเราจะต้องเน้นพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมและย่อมแน่นอนว่าการทำอะไรที่ใหญ่ๆเนี่ยจะถูกใจคนอยู่กลุ่มหนึ่งขัดใจคนอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนั่งดูว่าจะไปที่ทางไหน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพร้อมที่จะไปทาง กลุ่มที่ขัดใจแล้วก็กลุ่มที่ถูกใจ
ครับ
นะครับนี่คือเรื่องของแผนนะครับและอาจารย์มาดูต่อไปนะครับดูต่อไปในเรื่องของโครงการนะครับโครงการเนี่ยผมว่าเมื่อมองจากทฤษฎีตัวอำนาจและเงินตานะครับอาจารย์เห็นไหมครับว่าการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยเราต้องเดินหน้าต่อทุกเรื่องเช่นอาจารย์เห็นไหมครับว่าตอนนี้หลายประเทศเราเนี่ยเขาทำ
ครับ ครับ
high speed train มาจ่อเมืองไทยหมดแล้วนะครับอะไรที่ดีเนี่ยเราก็ลงทุนทำไปเพื่อประเทศชาติเจริญนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนอะไรที่เป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆที่เราตั้งข้อสงสัยเราก็มาตั้งกระบวนการในการตรวจสอบว่าโครงการเป็นยังไงนะครับก็คือคู่ขนานนะครับผมอยากให้มองว่าโลกเราเนี่ยมันจะต้องไปแล้วคือผมว่าผมกับอาจารย์เนี่ยเราไปกันมาทั่วโลกแล้วนะครับซึ่งเราก็คงเห็นแล้วว่าอะไรต่อมีอะไรถ้าอะไรดีๆเนี่ยเราควรจะเอามาปรับใช้
ครับ อืม ครับ ปฏิบัติธรรม
ถูกต้องครับครับ
ห้ามมีอคตินิยม
ถูกต้องครับเราต้องมองประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้งนะครับเหมือนผมยกตัวอย่างอาจารย์เจ้าพญายมราชนี่ทำไมท่านเป็นคนทันสมัย
ถูกถูก ใช่ ครับ ครับ
ท่านเป็นช้างป่าต้นคนสุพรรณบุรีนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะมารายูนับถือนะครับฝรั่งต่างๆนี้นับถือหมดเลยเพราะท่านจัดสรรอำนาจกับประโยชน์ลงตัว
ครับ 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 อืมได้
เราดูต่อไปนะครับอาจารย์ครับดูต่อไปแล้วก็วิธีการเห็นไหมครับอาจารย์เห็นไหมครับการพัฒนานี่ไม่มีกี่เรื่องมีแค่2เรื่องครับเศรษฐกิจก็คือมีเงินใช้กันไหม
ครับ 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 อ่า
สังคมเป็นยังไงครับอยู่ดีมีสุขกินอิ่มนอนอุ่น
ครับไม่อันตรายไม่อันตราย
แค่นั้นนะครับแค่นั้นไม่ใช่เรามาอยู่กันหวาดผวาเอ๊ะเรานี่ใกล้อยู่จะอยู่กับอะไร3จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าไปทุกวันทุกวันผมคิดว่าหลายๆคนจะรู้สึกเหมือนผมนะคือผมจะรู้สึกว่าเอ๊ะด้านโน้นก็ว่าอย่างนี้ด้านนั้นก็ว่าอย่างนี้แต่เราอยู่ไปอยู่มา
ครับ ครับ ครับ
อาจจะต้องขับรถหลบระเบิดหรืออาจจะโดนปืนยิงรถสักวันอะไรประมาณนี้นะครับผมได้ความเคารพนะครับว่าผมไม่อยากเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านเราอยากให้เรา
ครับครับ ครับ
เป็นปัญญาชนนะครับต้องคุยกันได้อาจารย์ดูต่อไปนะครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านะครับการแก้เพื่อความเฮงแล้วเนี่ยเมื่อดวงของประเทศตกเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเอาโจทย์ดวงของประเทศเป็นตัวตั้งก่อนนะครับ
ครับ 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 อืม
ดวงตกแล้วก็ต้องแก้ที่คนการแก้ที่คนก็คือผมบอกแล้วว่า4กิจกรรม
ครับ ครับ
สวดมนต์ภาวนา
ครับ
แผ่เมตตาแล้วก็กรวดน้ำ
ครับ โอเค
อภัยกับอโหสิเห็นไหมครับแก้ที่ความคิดกันแล้วผมเชื่อว่านะครับเราคนไทยที่อยู่บนผืนแผ่นดินนี้มาพันกว่าปีตั้งแต่สมัยทวารวดี
ครับครับอืม ครับ
ศรีวิชัยไม่ใช่แค่สมัยสุโขทัยหรืออยุธยานะครับถึงที่สุดอาจารย์รู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาใดเนี่ยเราคุยกันได้ทั้งนั้น
ครับ ครับ ใช่
ครับอะไรที่เราไม่พอใจกันอะไรที่เรานั้นเราก็กำหนดกันมาลิสต์กันมาเลยมีกี่ประเด็น
ครับครับ
แล้วก็คุยกันแบบปัญญาชน
อืม
ที่ผมคิดว่าในเมื่อเราเรียนจบมหาวิทยาลัยในประเทศนี้700กว่าแห่งนะครับ
ครับครับ
เราจบปริญญาตรีกันเยอะโทเยอะเอกก็เยอะ
ครับ
ทุกเรื่องเนี่ยวางอคตินะครับวางตัวตนและคุยกันได้นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับ
อ่า ครับลดทิฐิของความเป็นตัวตน
อยากเห็น อาจารย์รู้สึกเหมือนผมไหมล่ะครับว่าเราไม่อยากเห็นข่าวที่ว่าตื่นเช้ามาประเทศนั้นก็ห้ามมาเมืองไทยตื่นเช้าขึ้นมาประเทศนี้ห้ามมาเมืองไทยไอ้ไปมาไอ้ตัวเราเองซะอีกเอ๊ะไปตรงนั้นได้ปลอดภัยหรือเปล่าไปตรงนี้ปลอดภัยหรือเปล่าเหมือนผมจะไปเดินเล่นพารากอนเนี่ยแสดงว่าพรุ่งนี้ผมคงไปไม่ได้แล้ว
ลงไป ครับ ครับครับ ครับ ครับ อ่าอ่า ครับ
ยกตัวอย่างนะครับหรือจะไปเซ็นทรัลตรงลาดพร้าวเอ๊ะพรุ่งนี้ไปได้หรือเปล่ายังสงสัย
อ่าอ่า ครับ
อาจจะต้องโน่นไปกินก๋วยเตี๋ยวที่โน่นแทนอยุธยาอุทัยอะไรงี้แทนเห็นไหมครับซึ่งเราก็อยากจะเอ๊ะใช้ชีวิตปกติสุขนะครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยก็รู้สึกเหมือนผมนะครับว่าถึงที่สุดคือเราเป็นคนไทยด้วยกันผมอยากเห็นพวกเราเนี่ยอยู่กันเหมือนเดิมนะครับ
อ่า ครับ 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 ครับครับ
เหมือนเดิม
อืมทั้งสองฝ่ายนะพูดถึงนะทั้งสองฝ่ายเรา
ถูกต้องครับอาจารย์คือผมนี่ก็มีญาติทั้งสองฝั่งเลยนะนี่ผมบอกอาจารย์ด้วยความเคารพนะครับว่าตระกูลผมเนี่ยตระกูลสิริวัลนะครับเป็นตระกูลใหญ่ที่เรียกว่าด้านโน้นก็มีด้านนี้ก็มีด้านไม่ใช่ก็มี
ครับทั้งสองฝ่าย ครับครับ ครับ อ่า
เยอะแต่นี่เราก็ลำบากใจเพราะเราก็คนไทยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับ
โดยส่วนตัวผมคิดว่าผมเหมือนอาจารย์คือเราก็ไม่ได้สังกัดพรรคไหนนะครับ
ครับครับ
แต่เราอยากจะสังกัดคือพรรคชาติไทยเรานี่นะครับประเทศไทย
อืม <laughs> พรรคประเทศ
ครับประเทศไทยครับให้เราอยู่บนพื้นเรียกว่าเหยียบให้ได้เต็มเท้านะครับอาจารย์
ใช่ อ่าสามารถที่จะมีแนวคิดของตนเองได้ว่างั้นนะ
อาจารย์รู้สึกเหมือนผมไหมล่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับอาจารย์
ใช่ไหมครับ
อยากสอบถามนิดหนึ่งนะว่าปลายปีมันก็จะเข้าสู่เขาเรียกว่าการเปิดการค้าเสรี
ครับ อ๋อปี58 ครับ
อย่างจริงจัง
ครับ
นี่ก็ประมาณอีก11เดือนกว่าๆอาจารย์คิดถึงแนวคิดอะไรบ้างสำหรับผู้ประกอบการที่จะต้องปรับตัว
ครับ ถ้าถามผมนะครับต้องเตรียม
ครับ
เครื่องมือ
ครับ
เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับโครงการเตรียมแผนไว้เลย
ครับ ครับครับ
ว่าเราจะพัฒนาอะไรตามจุดที่เราถนัด
อ่า ครับ
อย่าไปทำอะไรที่ไม่ถนัด
ครับ
คือ คือคนเราถนัดอะไรนะเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น
ครับ
DNA ของตระกูล
ครับ
เอาความถนัดที่มีเนี่ยแล้วก็ไปทำเช่นอย่างอาจารย์ถนัดเรื่องอบรมอาจารย์ทำไป
ครับ อ่า
ผมนี่ถนัดเรื่องการค้าระหว่างประเทศของผมซื้อมาขายไปอะไรพวกนี้ผมก็ทำอย่างนี้ของผม
อ่า แต่มาฝึกอบรมได้นะมาเรียนรู้ได้
ต้องมาเรียนกับอาจารย์นะครับ <laughs> ครับอาจารย์
<laughs> พรุ่งนี้เรามาพูดคุยกันไป
ถูกต้องครับอาจารย์สัปดาห์หน้าคงได้จัดรายการนะครับอาจารย์
สัปดาห์หน้าเรามาพูดคุยไป วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อุทิศมากครับ
ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์อุทิศก็เป็นไลฟ์สไตล์สบายๆนะครับในช่วงของ How to เฮงนะครับแน่นอนที่สุดอาจารย์อุทิศก็มาพูดคุยกันในเรื่องของทั่วๆไปนะครับ สบายๆธรรมะบ้างนะครับความสำเร็จบ้างนะครับหมดเวลาของช่วง How to เฮงครับแน่นอนที่สุดช่วงหน้าเป็นช่วงเซลล์ คลิกครับแต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วง สักครู่ครับ